เอาละครับวันนี้ วันที่เท่าไหร่นะ16
6 17
17แล้วเหรอ
7เมื่อวานหวยออก
17 เมษายน 65นะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญลงเรือมาด้วย โปพจน์
ไม่ขนาดนั้นหรอก
นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วันนี้ จะลุ่งหรือจะ ลิ่ง เมื่อกี้โดนไปทีนึงแล้วนะครับ งัด ปรากฏว่า ว่าวขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นอีกหมายนะครับของลำตะคองที่ มีปลาให้เล่นตลอดนะครับ ตรงนี้คือหมายทางรถไฟเก่านะครับ ก็ หลายๆคนที่ เคยมาตกปลาก็น่าจะ คุ้นเคยนะครับ ตีเหยื่อปลอม เดี๋ยวรอชมโปรพจน์กัน นะครับพักเที่ยง โปรพจน์ หิวข้าวยังไม่เที่ยงเลย
ออกมาตั้งแต่6 โมงอ่ะ
นี่ขึ้นขึ้นข้างหลังเนี่ย
อืม ใกล้นิดเดียวงั้น
เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยว่ากัน แล้วทำไมไม่เอาออกจากนั่นให้มันหายร้อนล่ะพี่
คือตอนแรกยังไม่ได้คิดไง ปล่อยให้มันร้อนไปไง ได้ไหม
ยังไม่ได้ความนะ
อันนี้ ต้องงัด
นี่เขาก็ออกแบบให้วางด้วยเนี่ย
ใช่ไหม เออ แล้วก็ถือไง อ๋อ เออว่ะโอ้ตั้งนานนะนี่ กินหลายรอบไปเนี่ย เออว่ะเออ
อ้าว ลืมเลย ถ่ายคลิปอยู่
แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นในนั่นไง <laughs> เก็บตกอ่ะ
ยังเลย
ชัวร์
ไปโดนฝั่งโน้นโดนมันลากเข้าป่า โน่น วิ่งไปดูไอ้นั่นโน่น โปสักอะ
ปึ๊ดอ่ะ
เอาโอเคกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ โปรพจน์หิวจัด
จะเป็นลมครับ เขาบอก
เดี๋ยวต้องลงเล่นน้ำสักรอบก่อน ถึงจะดีขึ้น
ถ้าตกไม่ได้นี่จะกู้ขายเขาแล้วนะ
อะไรก็อร่อยกินกลางเขื่อนปลากระป๋องเปล่ายังอร่อยครับ
วันนี้มาทบทวนวิชา อาจารย์เซน ให้ไว้นานแล้ว ลืมไปหมดตียังฟู่
มันขึ้นอยู่ใกล้ๆเลย
ดูนะ ดูนี่ กินข้าวยังต้องตกอ่ะ อันนั้นข้าวเส้น
มันร้อนอยู่ มันร้อนอยู่ใจเย็นๆ ขึ้นดีกว่าโน่นจริง มันเป็นปากคลองร่วมอย่างเนี้ย
อืม
คลองสองคลอง มาชนกัน สองคลองใหญ่ โอเคนะครับให้โปรพจน์กินข้าวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวตกให้ดูใช่ปะ
ตกให้ดู